สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับพบกับผมช่องสุริยันสายดันครับ ครับมื้อนี้สิพามาเบิ่ง รถติดหล่มนะครับ นี่ก็ ตัวซอยนะครับ โอปิโก้ SK 140ครับ คุณครับ รถเกี่ยวมันติดอยู่คุณ รถเสียเป้านะครับ อันรถเสียเป้า หน้าเงื่อนแค่แล่อยู่ เพิ่นก็เดี๋ยวตัวซอยตัวนี้แหละครับมา นี่ตัวซอยเพิ่น สิดึงนะครับ ดึงไกลครับ คุณละ คุณรถเกี่ยว เพราะว่ามันลงไปบ่ได้นะครับมีแต่น้ำนี่ เขามาเกี่ยวกับมีแต่น้ำ โอ้สิดึงนะครับ ครับเบิ่ง คุณ ดึงเงานะครับ โอ้ขาดครับสลิงขาด บ่ขึ้นครับบ่ขึ้น ขาดแล้ว สลิงขาดเรียบร้อยนะครับ ตัวซอยก็กำลังเหลือนะครับ แต่ว่าบ่ขึ้นนะครับ สลิงขาด สลิงที่มันโซ่นะครับขาด แมคโคร ของห้างวิเศษนะครับ แต่ว่าเสียเตยเพิ่นเอามา เสียเตยเพิ่นบัญชาการอยู่ทั้ง กดรถเกี่ยวครับ ดึงหนึ่งหันกับ เพิ่นว่าเหล็กงอหลุดออกนะครับ บ่ขึ้น ก็ จมข้างเดียวนะครับแต่ว่าเป็นตะหนัก คักอยู่ เมืองน้ำครับนี่ ปีนี้เป็นจังซี่ครับฝนดีฝนดีสุดท้าย ตอนนี้ก็มีแต่น้ำครับน้ำเบิด ยังหลายเด้อพี่น้องคุณ เขา แต่ว่า มือนี้สองมือไปนี่ก็อาจโอ้ยผลทางผมยังหลายครับพุ่น แม่นเบิด แต่ว่ารถเกี่ยวอยู่พูนก็มีครับ คันหนึ่ง นี่ทางนี้ก็ยังหลาย เขา ลุยต่อครับ เอาเบิ้งยกสองครับ ทิ้งบ่ ยกสองครับกำลังดึงครับ ตึงแล้วครับตึงแล้ว เอาคืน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  คืนคืนคืนครับคืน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  คืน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  คืนคืนของดาก็จอดขึ้นแล้วโอเคครับเรียบร้อยครับขึ้นแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ โกปิโก้แห้งดีอยู่ครับ ดึงขึ้นได้แล้วนะครับ คืองานจบแล้ว จากงานหยาบก็เป็นงานละเอียดนะครับ ขึ้นมาได้แล้ว รถเสียเป่านะครับ อันนี้วายเอช800ยันมาครับ ก่อนเราไปถ่ายก็วายเอช700นะครับ ตัวนี้เป็นวายเอช 700 800ยันมาครับ ขึ้นเรียบร้อยครับ เป็นว่างานเรียบร้อย สโลตัวนี้ก็สิ ประมาณว่า คุณครับรถเกี่ยวขั้นหนึ่งมันติดอยู่หุ่นเขาจะไปขั้นหุ่นขึ้นกับว่าจัก โอ้ ทางเขาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ หวังว่าคงจะให้กำลังใจกันต่อไปนะครับเรื่อยๆ ครับก็บ่มีอย่างไรนะครับ อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยทุกคนครับสวัสดีครับ